fvv นะวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft อีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับไอ้เจ้านาโชนะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะ ดีๆตัวละครผมก็เปลี่ยนไปอยู่ดีๆก็เป็นไอเนี่ย ไอสาวผมทอง นะ ลูกนี้ใช้เป็นสตีฟ ผมไม่ได้แต่งตัวละครนี้เองด้วยนะ อยู่ดีๆก็มามันก็มาเอง รหัสเก่าที่พี่เคยแต่งให้ไว้หรือเปล่า มาดูกันนะ มาดูกัน ว่าผมกับนะ ผมกับนายนินจาราโชเขาจะ เอาชีวิตเราเก่งปะกัน
อะไรก็อยู่แบบเดียวกันแล้วอะไรเนี่ย
นี่ก็คือในบ้านนะ นี่ก็คือเหมืองที่ขุดลึกลงไปไวห้า และอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเจอทั้งหมดแร่ทั้งหมดนะ แต่ว่ามันไม่เพียงพอกับผมอย่างแน่นอน แต่ว่าเรายังไม่ขุดนะ อันนี้ก็บนหลังคา มาดูตรงนี้ ตรงนี้ผมยังสร้างไม่เห็นไม่เสร็จ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ถ้าผมมีเดมอนอีกนะผมก็จะได้สร้างเป็นห้องเอนชาร์จแล้วล่ะ นี่เราก็อยู่ที่เกาะนะ เป็นภูเขาแหละ แต่ว่ามันอยู่กลางน้ำเลย ใช้ได้เนี่ย แต่ว่าไอ้นี่มันบังไปนิดหน่อย
โอ้มากับพี่อยู่คนละเวอร์ชันกันนะขอโทษที มาเวอร์ชันอะไร
1.17.2
อ้าวก็อยู่เวอร์ชันเดียวกันทำไมเล่นด้วยกันไม่ได้ แน่ใจนะ แต่พี่ลง 1.17.0 ไม่ให้เรานะ
จริงเหรอ
อือฮะ
ไม่รู้ละ
เฮ้ยเดี๋ยว ออกไปดูเวอร์ชันหน่อยได้ไหม
ดูเวอร์ชันเหรอก็ 1.7 จุดอันนี้
จุดไอ้นี่คือจุดอะไร
ไม่รู้
ไปดูให้หน่อยออกไปดู
แป๊บนึง ว้า อันแนว ก็ขอออก เกินไปเป็นแบบสักครู่แล้วกันนะ จะรู้ว่าเราก็ไม่ต้องออกดีกว่านะ เข้าต่อดีกว่า เดี๋ยวเราออกก่อนแล้วก็เราไปเปลี่ยนตัวละครแค่นี้เราก็เล่นเลย ไม่ใช่ไหม 1.17.0 0
ของเราเวอร์ชันกัน
มา โอเค ในแก้เราโชว์เล่นไม่ได้ไม่สามารถเล่นได้ แล้วก็เอาชีวิตเรากันเลยโอปป้า ไม่รู้ว่าผมจะได้สร้างประตูนรกเมื่อไหร่ EP นี้หรือว่า EP หน้า เพราะว่าเราขุดเหมืองไปลึกมากๆไว้หาก็ขุดตรงไป
EP ชาติหน้า
แล้วก็ EP
ชาติหน้า ไปเล่นไว้ดีกว่า
เดี๋ยวEP หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นวันบล็อกกัน
พี่เพิ่งจะหน่อยนะ
Oh no ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นคนเดียวหรือเปล่านะ หรือว่าถ้าโชคร้ายไปกว่านั้นเราอาจจะได้เล่นคนเดียวก็ได้ เฮ้ยช่างมันเถอะ
ใช่ ไม่เอาวันบล็อกแล้ว เอาเกาะลอยฟ้าดีกว่า อุ้ยติดตั้งแป๊บเดียวได้เล่นแล้ว
อันนี้ก็คือที่ผมเอากระดูกไปคักเป็นปุ๋ยแล้วผมก็เอามา วางให้มันเกิดหญ้าแล้วก็เกิดดอกไม้สวยๆนะ ซึ่งมันก็แบบ เอาไว้ทำข้าวอยากหาข้าว นี่ได้เมล็ดข้าวด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องแบบไปหาหมู่บ้านNPCเพื่อจะเอาข้าวนะ ทุบ ถ้าคุณขยันทุบก็อาจจะได้ข้าวเยอะก็เป็นได้นะ โอ้ก็ข้าวก็ได้เยอะอยู่นะ นี่เรามีเอ็มเราส่งอันเลขอะไรกับมันได้มั้ง ของไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ชุดกระเพงก็มีแล้ว เรื่องของมันว่าเนี่ยมองหาเรื่อง ขอเชือกหน่อยนะ ได้เชือกแล้วก็ได้หนังมาด้วยมาทำชุดก่อได้เนี่ย แต่ว่ามีเหล็กจำนวนมากแล้วเราก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะกับหนังอะ แต่ก็เอามาเล่นละกันนะ และประโยชน์สุดๆขนาดเราขังมันก็ไม่ได้นะมันก็หนี มันไม่ได้หนีสิมันหายตัวนะ หายตัวหายตัว บักทดรอบๆด้วย ลูกนี้เราทำฟาร์ม sugar cane ดีกว่านะทุกคน ไปเข้าสู่วันถัดไป แบบนี้เท่ากับวันที่100เลยแล้วกันนะเพราะว่าแบบนี้เนี่ยผมเล่นมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ stream นะคะเพราะว่าแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่แบบไม่ค่อยอยากให้ทุกคนเห็นนะ อันนี้เป็นแบบที่ผมตั้งใจที่สุด แหละมั้ง เราทำฟาร์ม sugar cane ไว้ตรงป่า เดี๋ยวนะ ขั้นแรกเราต้องขุดไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอ ขุดทรายไง เพราะว่าเราไม่อยากเสียไอ้เมื่อเรานะ ก็เลยไปขุดทรายเอา แต่ว่าไม่อยากเดินทางไกลอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวของตกหายหมด ใช่ เดี๋ยวของตกหายหมด ไม่เป็นไรเราทำสัญลักษณ์สูงๆไว้แล้วกันนะ สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
ที่ลงบักอยู่นะ
ก็ทำสัญลักษณ์สูงๆไว้เป็น อันนี้แล้วกัน ต่อให้ถึงตกลงมาตายเลย แต่วันนี้มีทรายบ้างไหม ตกลงมาตายเลย ที่นี่แหละโคตรสูง ก็ขอจบ EP นี้ไว้เพียงแค่นี้นะสำหรับใครที่อยากดูอีกก็ ไป ดูอีกได้นะ เพราะว่า ผมจะแบบลงคลิปเรื่อยๆเลย สำหรับมาคราฟนะ ใช่ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายคอยดูพีนั่นนะ สำหรับวันนี้ก็ขอพีกันแล้วกันไม่ขอบคุณมากเจ็บคอเป็นน้ำลาย